มาแล้วจ้า มาแล้ว ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแม่ลูกสองคนมักตำพี่น้อง พาพี่น้องมาตำอีกครกหนึ่งเนาะ รับประกันความนัวแน่นอนพี่น้อง จะมาตำกันพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิม พริกแห้งตากแห้งมากรอบกรอบพี่น้อง สากฟาดลง แตกพัวพัวพี่น้อง ตำลาวครกนี้พี่น้อง นัวมากพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ ใส่บักกอกเครื่องเหมือนเดิมพี่น้อง ความส้มของลาวสิหอมหวานอ่อมลำพี่น้อง กลิ่นอายของบ้านนอกเฮาพี่น้อง บักกอกเต็มตู้เย็นพี่น้อง บ่มีได้แช่แนวอื่นดอกพี่น้องเอ้ย แช่แต่บักกอก บักหุ่งข่อยเหิมเด้พี่น้อง เหิมๆ ได้จักหน่อยหนึ่ง ไผมักส้มก็ใส่หลายๆ บักนาวพี่น้อง อันทางนี้มักเด้พี่น้อง มักส้มต่างกัน ไผบ่มักส้มก็อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่พอหน่อยๆ ผู้ใดมักส้มก็ไปบีบเอาในจานนี่ก็ได้พี่น้อง ใส่ไปก่อน ขาดบ่ได้ปูดอง ปูดองของฝากพี่น้อง พร้อมแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดกขาดบ่ได้พี่น้อง หัวใจหลัก ปลาแดก ใส่จั่งใดก็แซ่บ ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย คล้ายๆ ผงนัวพี่น้อง มันอาจสิอยู่ในนี้แล้วล่ะ <laughs> คันใส่น้อยมันขัดใจผู้ตำพี่น้อง ซื้อน้ำปลาลงพี่น้อง เพื่อความนัว ผักกระถินพี่น้อง โหยลงพี่น้อง โหยลง ยั่ว ฟังแต่เสียงพี่น้อง มันยั่วเหลือเกินพี่น้อง สมแจ่วเด้พี่น้องเอ้ย อยากชิมเบิ่งจักคำพี่น้อง พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า มาเด้อทุกคน